จริงเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
ข้างในไม่ค่อยดีหรอก
อืม
<laughs> ใครกินมาเดี๋ยวบิ่มเลี้ยง
นี่
เอาจริงๆบิ่มเลี้ยงได้บิ่มเมื่อกี้บิ่มก็เลี้ยง
อืม
อ้าวรอบนี้พี่บีเหมา
ไปเนี่ย เอาเอาเลยมาเอาตังค์กับบิ่มเนี่ยใครกิน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจะให้พี่กายเนี่ย
สวัสดีครับ
ได้ครับ
อันนี้ค่ะ สนับสนุนให้นะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อ่ะ ครับ
โอ้โหได้รับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจนี่นะครับฝากนโยบายไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะ
นี่บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ใน วี เค Home ค่ะ
อ๋อ
แต่มาขายตรงนี้
บ้านอยู่ใน วี เค Home อ่ะคือได้ หลังหมู่บ้าน วี เค Home นะ ขนม
อ่ะสามสองหนึ่ง
ใช่
โอ้วันนี้เรามาลงพื้นที่ที่
หลัก
วีเค
ใช่
Home มาดูรับปัญหาของชาวบ้าน เราเจอแฟนคลับ
เดินจากในหมู่บ้าน วี เค Home มามาทะลุด้านหลังซอยครับมาเจอร้านน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อร่อยมากๆและที่สำคัญคือมีกำลังใจให้ด้วยบอกว่าเห็นทำงานในสภาวันนี้ขอมอบน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ไปแทนกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่โอ้โห
ได้ครับได้นี่เป็นไงครับน่า
เนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะพี่
โอ้ปาท่องโก๋อร่อยมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆนี่
วันหลังไปอยู่มาซื้อที่นี่นะ
ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรไม่รู้
เอาไปไว้ที่รถ